สวัสดีครับ พบกับช่องรวยมหามงคลกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาเหรียญยอดนิยมครับ เป็นกระแสอย่างแรงครับ เหรียญ เหรียญอ่าต้องพูดก่อนว่าเป็นกระแสช่วงนี้หาเช่ากันราคาแรงมากครับ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าช่วงนี้ แรงจริงกับเหรียญรุ่นนี้เลยครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคลนะครับ โอ้โห เป็นเหรียญแอบผมปิดไว้ไม่ให้เห็นว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ โอเค แต่พี่ๆเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วละครับ เรามาดูในตัวเหรียญกันเลยดีกว่าครับ ที่ผมเอาเช็ดชู่ปิดไว้คือไม่อยากให้หน้าชนไม่อะไรเลยครับ แทนแท่นนี่ครับผมอ่า เหรียญนี้บอกเลยครับ ผิวสภาพเนียนกิ๊กมากครับ ผิวดูผิวครับ เป็นเหรียญที่ผมคัดพิเศษนะครับ ผมได้มาเยอะ มากครับเหรียญนี้ นี่ ให้ดูกันใกล้ๆอีกทีครับ นี่นะครับ เหรียญอายุวัฒนมงคลครับ อายุวัฒนมงคล เก้าสิบหก นะครับ เหรียญนี้ ต้องขอบอกก่อนว่าเป็น ที่ต้องการของหลายๆคนมากเลยครับ นี่แล้วผิวสวยๆเนียนๆดูข้างหลังกันบ้างครับ นี่ครับผม ผิวสวยเนียนเลยครับ เหรียญนี้บอกเลย เป็นเหรียญที่ผม เลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดี เหรียญนี้ ไฟอาจจะไม่ถึง นี่ครับผม นี่ครับจมูกโด่งๆเลยนะครับ เหรียญนี้ อ่า ลืมบอกไปจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับพี่ โค้ด กล้องมันไม่โฟกัสนะครับพี่ มันก็โทษจริงๆครับ นี่จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ จะเขียนว่า เก้าสิบหก นะครับ แต่ผมอาจจะมองให้ไม่เห็นเลยดิ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอย้าย อ่า ทางนี้น่าจะเห็นนะผมว่า แต่ผมไม่ค่อยกล้าจับเหรียญเท่าไหร่ครับ เห็นกันไหมครับ ต้องขอโทษจริงๆครับ มันมีโค้ดตรงนี้ ว่า เก้าหก จริงๆนะครับ อ่า ผมขอให้ดูไม่ได้แต่โค้ดมันเล็กด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งกล้องมันไม่ชัดนี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า มุมนี้อาจจะเห็นนะครับ แต่อาจจะเห็นมากกว่านี้ได้หรือไม่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นโค้ดตอกลงไปนะครับ อ่า นี่ครับผม มุมนี้ชัดเจนมากเลยครับ เหรียญผิวสวยเนียนกิ๊กอะครับ เหรียญนี้คือ ผม อ่า แต่เขาบอกก่อนครับ เหรียญนี้มีเก๊แล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ ว่าเหรียญนี้มีเก๊มาแล้วครับ เก๊มา เหรียญหลวงพ่อรวยนี่ อะไรดังนิดดังหน่อยเก๊มาเลยครับ บอกเลย เนี่ยถ้าส่วนใหญ่เก๊แนะนำหลักๆก็คือเก๊จะไม่สามารถตอกโค้ดได้ครับ เหรียญให้ดูหลักๆเลยนะครับ เขาจะไม่ตอกโค้ดและตรงนี้ จะเป็น อ่า ตรงขอบเหรียญด้านล่างตรงนี้นะครับ จะไม่ จะเป็นนูนๆกว่านี้ครับ ไม่เหมือน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เหมือน ไม่เหมือนยังไงครับ พี่ พี่เพื่อน ถ้าหาเช่าดูยังไงก็เปิดคลิปผมดูด้วยก็ได้ครับ ว่าสภาพเหรียญนี้มันเป็นอย่างนี้ ตรงขอบข้างล่างมันจะเหมือน จะงอยขึ้นอย่างเงี้ยครับ เหมือน อ่า เหมือนเป็นแอ่งครับ ดูดีๆครับ เหมือนเป็นงัดขึ้น เป็นร่องงัดมาอย่างเงี้ย ดูจากขอบเหรียญก็ได้ครับ นี่ครับ เหมือนจะนูนๆขึ้นมานะครับ แต่เหรียญจริง เหรียญเก๊ครับ จะเหมือนนูนๆแบบแปลกๆครับ เหมือน อ่า ต้องลองดูครับ ดู แต่ผมก็ไม่กล้าเช่าของเก๊ให้ดูอีกอยู่ดีครับ นี่ว่าไม่สนับสนุนของเก๊อยู่แล้วครับผม นะ โอเคครับผม ยังไงก็วันนี้ขอจบคลิปสั้นๆนะ โอเคครับ สวัสดีครับ